สวัสดีครับ คลิปแชร์ไอเดียนะครับ สินค้าขายดีนะฮะ คลิปนี้มา eBay บ้างนะครับ หลังจากช่วงนี้เรา Amazon ติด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 โลโดไปเลยนะครับอ่ะ คลิปนี้อัดประมาณ2 ทุ่มนะ หลังๆมาช่วงค่ำๆนี่ ผมแอบไปดู ซีรีส์นะฮะ ดูช่วงนี้ติด Under the Dome นะฮะ อ่ะแต่ว่า ช่วงนี้ก็วันนี้ไปหาหมอวันนี้คลิปน้อยไปหน่อยก็จะเลยอัพคลิปช่วง2 ทุ่มแล้วก็ จริงๆอยากไลฟ์นะ แต่ไม่พร้อมเท่าไหร่อ่ะแต่ก่อนอื่นนะครับ ก่อนเข้าหาสินค้าฮะนี่แบบแฉกันเห็นเห็น uncensor เลยครับ ก็หลักสูตร oatonline นะครับ มีสอนนะฮะ eBay Amazon แบบจับมือทำนะครับ แล้วก็การันตีนะฮะเรียนแล้วขายไม่ได้เรามีโปรคืนเงินด้วยนะครับ เพื่อนๆสามารถถ้าสนใจนะครับ ไปดูรายละเอียดได้ที่หน้าเว็บ แล้วก็สอนแบบตัวๆจับมือทำเลยนะฮะ สนใจก็ไปดูได้เลยนะครับ แล้วก็ติดต่อนะฮะมุมซ้ายล่างครับ เบอร์ติดต่อ 0661599399 นะครับ หรือสแกน QR code เข้ามาคุยกับเราทางไลน์หรือที่หน้าเว็บไซต์ครับ กดเพิ่มเพื่อนคุยกับเราทางไลน์ได้เลยครับ สินค้าตัวนี้นะครับ ผมก็เปิดประเด็นมาจากตัวที่วางคอมนะฮะ ในสินค้าขายดี Amazon เมื่อคลิปที่มันติดติดกันที่แล้วนะครับ คลิปนี้เพื่อนๆก็ไปย้อนดูกันได้นะครับ ก็เลยมา search ใน eBay นะครับ ที่เจอฮะนี่สินค้าชิ้นนี้ขายมาแล้ว แต่ว่าตรงนี้เพื่อนๆต้องดูราคาที่รับมาหน่อยนะ เพราะถ้าเกิดขาย eBay เนี่ยเราต้องส่งเองนะครับ แต่ขายดีจริงนะฮะ ขายมาแล้ว 3,699 โซ แต่สินค้าตัวนี้มันอาจจะไม่ได้อึกทึกนะ เนี่ย November นะฮะ เราเพิ่งอัดวันที่1เนี่ยเพิ่งออกไป 1 ชิ้น September ก็ได้ประมาณ 4-5 ชิ้นนะฮะ eBay ถ้าใครจะสู้ drop ก็สู้ได้นะ แต่ถ้าโดนแบนผมไม่รู้นะครับ ทำดีๆแล้วกันนะครับ เพราะช่วงนี้จีนก็น่าจะส่งได้แล้วนะครับ August อาจจะขายไม่ดีมากนะครับ อันนี้เป็นตัวอย่างชิ้นแรกนะครับ ต่อไปตัวอย่างชิ้นที่ 2 ครับ นี่นะ นี่ขายในGreat Britain Pound นะครับ 600 นะฮะ แล้วก็เขาไม่ส่งต่างประเทศนะครับ แต่ก็เป็นไอเดียนะ สินค้าตัวหนึ่งแล้วก็ตัวนี้นะ ดูดีไซน์ตัวนี้นะ December ออกนะฮะ November ออกรัวๆพอสมควรเลยนะ เออแบบนี้ขายดีมากนี่ฮะ ดู November ดิ เนี่ย21 21 21 21 แบบนี้ครับ ถ้าคุณจะขายนะหาลองดีไซน์มาแบบนี้ดู ซึ่งผมว่าเห็นเกิดการในเมืองไทยเลยนะ จริงไหม อ่ะ ลองดูได้นะครับจัดมาให้ฟรีๆเลยนะครับ keyword คืออะไร ไอ้นี่เลยนะ แจกหมดอะ laptop stand ลองดูนะครับ หากใครสนใจจะเอาแนวนี้มาขายนะครับ บอกเลยว่าใน Keyword Planner นะครับ ไป copy link นะไม่ได้นะครับอ่ะ copy laptop stand นะครับ ใน Keyword Planner นะครับ ใน Google อเมริกานะครับ บอกเลยว่าธุรกิจนี้นะครับ ดีมาก ๆ นี่คือจัดเต็มให้เลยนะ คุณดูนะฮะในอเมริกานะครับ ลองเปลี่ยนเป็นอังกฤษหน่อยอะอังกฤษติดโควิดนะ UK กราฟเหมือนกันไหมนะฮะ เอาอเมริกาออกลองดูนะฮะ อังกฤษ eBay นี่เราดูได้หลายประเทศนะครับ คุณดูสิครับ แนวโน้มเดียวกันเลย แล้วเมื่อก่อนไม่ใช่ว่าไม่ work นะ คนก็หาพอสมควรนะ แต่มันโตมากๆในช่วงโควิด เพราะพนักงานต้องมาทำคอมที่บ้าน เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าเกิดทำที่บ้านแล้วคอมมันร้อนมันอะไรเนี่ย เขาก็จะซื้อ laptop stand บอกเลยว่าธุรกิจนี้ ไม่มีใครบอกคุณหรอก ข้อมูลใน Google กับผมนี่แหละจะบอกคุณว่าตัวไหนที่มันน่าทำ นี่คือสิ่งที่คุณจะได้จากหลักสูตร oatonline ไม่ต้องรอให้ผมทำคลิปนะครับ เราจะสอนให้คุณหาเป็น แล้วคุณก็จะมีเครื่องมือคอยมาดูว่าไอ้ตัวที่เราเอามาเนี่ยมัน work ไม่ work ลดการผิดพลาด บอกเลยว่าเครื่องมือเนี่ยดี มันทำให้เราเจอสินค้าที่โคตรน่าทำและสินค้าที่เราคิดอยากทำแต่เราจะไม่ทำเพราะบางครั้งกราฟมันตก เอาเงินไปลงทุนตัวอื่นก่อน การมี Keyword Planner นะครับ ผมบอกเลยว่าโคตรดี ใครเรียนกับผมแล้วทั้ง ebay Amazon นะครับ เข้า Keyword Planner วิเคราะห์ธุรกิจก่อนเลือกสินค้าลงขายด้วยนะครับ บวกกับเทคนิคอื่นของเราบอกเลยว่า คุณจะสร้างรายได้ขายฝรั่งกำไรดีกว่าขายคนไทยได้อีกเยอะเลยนะครับ ฝากไว้ด้วยนะครับอ่ะคลิปนี้มาแชร์นะครับ ไม่มีอะไรมากก็เห็นเต็มๆอยู่แล้วนะครับ เพื่อนๆก็ไปดูได้เลยนะฮะ ลองเอา keyword ไป search ได้เลยนะครับ บอกเลยว่าตัวนี้ดีทั้ง eBay และ Amazon เลยสำหรับยอดขายนะครับ คลิปนี้จัดทำโดย oatonline.com นะฮะ เราก็สอนนะครับว่าไม่ว่าจะเป็น eBay Amazon สอนแบบจับมือทำนะฮะ มานั่งเรียนที่บ้านผมก็ได้ หรือว่าจะเรียนผ่าน Skype ก็ได้นะครับ เรียนตัวตัวนะฮะ ติดถามอะไรได้ตลอดนะครับ ผ่านไลน์แล้วก็ถ้าเกิดมี support ถ้าไม่ไหวจริงๆ ก็จะ support ไปดูหน้าจอคอมพิวเตอร์ของคุณผ่าน Skype นะครับ สนใจเรียนกับเรานะครับ ติดต่อได้เลยนะฮะนะที่เบอร์โทรแล้วก็ไลน์ที่แจ้งไปแล้วก็ฝากด้วยครับ ฝากด้วย ติดตามช่องของเราฮะ ช่อง YouTube โอ๊ตออนไลน์นะฮะ ฝาก Subscribe ฝากกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้กับเราด้วยนะครับนะแล้วก็ดูข้อมูลวันนี้ฮะ ตอนแรกเราดูไป 10,000 เท่าไหร่นะ 1152 ท่านนะครับ ช่วงเที่ยง ตอนค่ำๆครับเป็น 1544 ท่านแล้วนะฮะ ก็ขอบคุณเพื่อนใหม่ๆที่เข้ามาติดตามอีก 2 ท่านใหม่ แล้วก็คนเก่าๆที่ติดตามกันเสมอมาด้วยนะครับ หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์ไม่มากก็น้อยยังไงก็ฝากคอมเมนต์ให้ด้วยนะ อยากได้เห็นความคิดเห็นของเพื่อนๆนะครับ ไปแล้วครับ สวัสดีครับ